ใช่ครับ แล้วยิ่งตอนนี้อย่างที่ข้อมูลที่อาจารย์อารักษ์เพิ่งเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยมันมันซัดเข้าไปที่เหมือนกับว่าพายุ
ที่ยุโรป
ลูกนี้กำลังไปขึ้นฝั่งที่ยุโรปนะครับ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วยุโรปเนี่ยก็ก็ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เป็นตลาดส่งออกสำคัญของเรา แล้วก็
ใช่
อืม
เป็นแหล่งที่ป้อนนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักๆเข้ามาที่บ้านเราด้วย
นั่นแหละ
อืม
เออ
ครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มนักท่องเที่ยว
มันมัน
ครับ
เอออ่าฮะ
มันคงไม่อยู่ใน mood and tone ที่ <laughs> จะมา
<chuckles>
ใช่
เที่ยว ก็คงมีจำนวนหนึ่งนะแต่ว่าถ้าไป บ้านเราใครทำตลาดยุโรปอเมริกาเนี่ย
อืม
ผมว่ามีผลกระทบนะ
อืม
อืม
แต่ว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังหน่อย
อืม
ผู้ส่งออกเรื่องอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยไปอเมริกาเนี่ยโรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีคนจ้างงานเราจ้างงานเยอะ
ครับ
การส่งออกตัวเลขปีนี้ก็ค่อนข้างจะตึงอยู่แล้วนะ
ตึงๆครับปีนี้ตึง
อืม ครับใช่
ถ้าเกิดมันไปเขาเรียกชะงักอีกสัก ช่วงหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวมันก็พาเราติดลบไปอีกเนี่ยยุ่ง
อืม
อืมอืม
ใช่
ครับสองกลุ่มนี้ผมก็น่าน่าเหมือนกันนะ
ครับใช่ใช่
กลุ่ม
เพราะ
แล้วถ้ามัน
ที่สาม
ในระบบ
ไม่ขึ้น
เนี่ย
ครับ
กลุ่มที่สามที่นึกออกตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
ด้วยแบงค์ที่สนับสนุนเรื่องเทคหรือเรื่องของ บริษัทสตาร์ทอัพอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีเยอะ
อืม
อือฮึ
ๆอาจารย์ลองคิดดูนะพี่บุ้ยนะ
อืม
คือที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็ดีนะ ที่เป็นหนีไปเล่นคริปโตเคอเรนซีเท่าไหร่
ครับ
ครับ
บ้านเราไม่ไม่ไม่ยักมีคนรวบรวมตัวเลขนี้นะ
อืม อือฮึ
ผมก็เดาไม่ถูกเลยว่าจะมีกี่กี่กี่แสนคนที่เล่น
ครับอ่าฮะ
เล่นอาจจะเล่นทั้งตลาดหลักทรัพย์เล่นการลงทุนในคริปโตด้วย
อืม
วันนี้จะบอกว่าตลาดคริปโตไม่กระทบเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แหละ
อือฮึ
อืม
อ่า ใช่
ก็เลยเกิดคำถามในใจว่าอ้าวแล้วพวก ผู้ประกอบการเรานักลงทุนเรา
อืม
คนรุ่นใหม่เราเนี่ยไปลงทุนในตลาดนี้ที่มี side effect มาจาก จากเอส
อืม
วี บี
อืมอืม
ครับ
กลุ่มนี้ผมคิดว่าเราต้องต้องอาจจะต้องเตือนซึ่งก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า
อือฮึ
movement ของ sentiment ของคริปโตเนี่ยมันมันมัน panic แหละ
มันเป็นยังไง
ใช่ไหมอาจารย์
อื มใช่
ครับ
ผมผมคิดเร็วๆมีสามกลุ่ม
ใช่ อือฮะ
อืม
แล้วก็แนวโน้ม
ครับ
สักวันหนึ่งมันอาจจะพัดขึ้นฝั่งในในประเทศไทยก็ได้นะ ผมคิดว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ อืม
ถ้าถ้าถ้าเราดูจากเอ่อตัวบ่งชี้จากการซื้อขายในในตลาดหุ้นเนี่ย นักลงทุนต่างประเทศก็ขายเยอะนะในช่วงที่เกิด panic sell ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
โอ้เยอะมากครับ เยอะมาก ครับ
ก็แสดงว่าเขาก็อาจจะต้องทิ้งหุ้นในเมืองไทยแล้วขนเงินออกไปปะผุความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้านเขาก็เป็นไปได้ซึ่งมันมันเป็น
ครับ เป็นไปได้ครับ
มันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นทุกๆครั้งที่ที่เกิดปัญหาแบบเนี้ยอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เออ อือฮะ
คือคือประเด็นเนี้ยต้องต้องต้องยอมรับเลยครับว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเจออะไรเพราะว่าเชื่อว่าปัญหามันยังไม่จบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ปัญหามันยังไม่จบนี่ปัญหาแรกเริ่มก็มีนักวิเคราะห์เขาพูดเหมือนกันในตอนแรกๆที่ออกมานะครับก็บอกว่าเอ่ออย่าให้ปัญหานี้มันเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งกันแล้วกัน
อืมครับ
อืมใช่
ก็แปลว่าไอ้ตัวใหญ่ยังไม่มา
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ขนาด
<laughs>
Moody's ออกมาปรับระดับเนี่ยก็แสดงว่า
อืม
Moody's มันต้องเห็นอะไรพอสมควรแล้วแหละนะครับจากกระบวนการก็ดีจากอะไรก็ดีเนี่ยซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายงานหรือมีอะไรพวกนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยถามว่าวันนี้ถ้าเป็นหนึ่งธนาคารสองธนาคารหรือสามธนาคารเนี่ยที่ปิดกันไปเนี่ยแล้วก็ให้ทาง
ใช่ ใช่ อืม อืม
เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยรับประกันเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่นอกนอกกฎเกณฑ์ของของการรับฝากนะครับเพราะเขาให้แค่นี้นะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
แต่ว่าต้องก็ต้องดูนะครับว่าไอ้ตัว เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยสถาบันประกันเงินฝากเขาเนี่ยมันมีเงินหมุนเวียนอยู่แค่ แสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านเหรียญเองนะครับ
อืม
และไอ้ตัวไอ้ตัว เอส วี บี เนี่ยมันอยู่ประมาณเงินฝากอยู่ประมาณสัก ประมาณแสนหนึ่ง
แสนกว่าล้านเออครับ
อ่าแสนกว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันจะมีตัวอ่า
ครับ
Signature นะครับแบงค์เนี่ยนะครับที่ไปปล่อยคริปโตเนี่ยที่มันมีเงินฝากอีกนะครับอีกอีกก็เป็นระดับอ่าเป็นหมื่นเป็นพันอะไรเงี้ยเป็นพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็แสดงว่าเงินที่มันต้องเอาไปจำมีอย่างจำกัดจำเขียเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่เพียงพอถ้ามันมีแบงค์
อือฮึ อืม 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 อืม
ห้าหกเจ็ดต่อไปนะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขากังวลกันอยู่เนี่ยก็คือไอ้ตัว
อ่า ครับครับ
First Republic Bank นะที่กำลังที่กำลังจับตาดูเดี๋ยวจะเป็นรายต่อ
อ่า อืม
ใช่
ไปเนี่ยไอ้นี่ก็ทรัพย์สินสองแสนล้านนะพี่
ครับ ว้าวว้าว
ไอ้นี่ทรัพย์สินสองแสนล้าน
อ่าฮะ
มีเงินฝากอีกอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่าแสนล้านนะครับนะครับ
เออ อ่าฮะ
อ่าแสนแสนแสนสองแสนสามหมื่นล้านอ่ะเพราะฉะนั้นนี่แค่สามตัวนี้ไปไอ้สถาบันประกันเงินฝากจบละนะไม่มีไม่มีไอ้สถาบันประกันเงินฝากเนี่ย
อืม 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 และกองทุนเสริมสภาพคล่อง
จะเป็นตัวเจ๊ง เป็นตัวเจ๊ง
<laughs>
ประกันสภาพคล่อง
อ่าฮะ
ซึ่งน่ากลัวมากเพราะนั้นแปลว่าการที่จะไปค้ำประกัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไม่ได้กี่แห่งหรอกถัดจากนั้นมันก็ต้องกลับมาสู่ภาวะปกติคือปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์นะฮะก็คนละสอง
อืม อืม อืม
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่น
เหรียญแม็กซิมัมแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ผู้ฝากเงินก็จะเสียหายเมื่อนั้นนะครับที่ไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้จะยุ่งเพราะกำลังซื้อจะหายในระบบเลย
อ่า
ครับคือวันนี้ไอ้ เดาได้ครับว่ารัฐบาลคุณเนี่ยไบเดนเนี่ยนะครับเขาก็กลัวครับเขาก็กลัวว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเงินมันจะหายไปจากระบบและพอมันหายไปจากระบบปุ๊บเนี่ยก็คือไปกันใหญ่เลยทีนี้เรา
ไบเดน เออ ครับ อืม
recession เต็มตัวเลยมาเร็วเลยไม่ต้องไปสนใจแล้วเรื่องเรื่อง
อืม
inflation บ้าบอนะเดือนเดียวเท่านั้นนะเรียบร้อยเลย deflation เลยติดลบเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเงินมันหายไปจากระบบ
อ่าฮะ ครับ ใช่ เป็น deflation อ่าฮะ
ครับ
อืมครับเอออย่างอ่าอย่างวันเนี้ยก็เห็นเห็นดีด้ากันว่าเฮ้ยตัวเลข inflation ก็คืออัตราเงินเฟ้อเดือนเดือนกุมภาพันธ์เออชะลอตัวลงแสดงว่า
ครับ
การดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยแพงเนี่ยได้ผลเริ่มได้ผลเพราะว่าเห็นจากเงินเฟ้อชะลอตัวลงแต่ผมไปดูไส้ในบอกเฮ้ยมันหลอกตานะ
ครับ ครับ
พอดูไส้ในเนี่ยอย่างตัวเลขของที่อาจารย์สุรชัยตั้งข้อสังเกตเรื่องของบ้านเบิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยมันยังพุ่งอยู่นะมันยังบวกอยู่นะมัน
ใช่ใช่ยังบวกอยู่ครับ
ไม่ได้ชะลอตัวลงเลยนะ
อืม
เออเนี่ยมันมันเกิดเกิดภาพลวงตาแล้ว
ใช่ อืม
ภาพเอ่อของของฝ่ายเอ่อรัฐบาลอเมริกันเนี่ยก็เลือกเอาภาพบวกเนี่ยมามาประโคมข่าวไงแล้วก็ทำให้ประชาคมโลกรู้สึกใจชื้นทั้งๆที่มันกำลังอมโรคอยู่ตอนนี้เออ
ใช่ ครับ ใช่ใช่
เออ
อย่างของเราสิครับสบายใจจริงเพราะว่ามันลดลงใช่ไหมครับจาก
ประหลาด ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันก็ต่ำกว่าสามละนะครับอาจจะได้เห็นเลขสองเพราะเราเริ่มตัวเลขเงินเฟ้อเยอะๆเนี่ยคือเดือนที่เดือนเดือนมีนาปีที่แล้ว
ครับ อืม อืม
นะฮะเดือนกุมภาเนี่ยเริ่มขึ้นไปแตะ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละแล้วก็ไป
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนมีนาแล้วก็ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันก็กลับสู่ภาวะปกติเพราะว่าเดือนต่อเดือนมันเริ่มมันเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมันก็จะโตแค่
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่าๆในอนาคตนะในปีนี้เนี่ยนะครับแต่ของไอ้กันเนี่ยมันเจอเงินเฟ้อมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
อืม
สองสอง
อืม
ทั้งปีนะครับที่ขึ้นมาตลอดแถมสองสามดันขึ้นจากสอง
ครับ ใช่
สอง
เออ
จากสองสองอีก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ
เออใช่
มันไม่ธรรมดาพี่แสดงว่ามันมันมีอะไรที่มันขึ้นตลอดนะครับไม่ได้มี
เออ อืม
วี่แววที่จะแบบชะลอเลยนะครับเพราะว่าถ้าชะลอแล้วมันจะมีสองส่วนก็คือว่าเมื่อมันไปเจอกับเดือนที่มันสูงนะมันก็จะถือว่าต่ำละเพราะมันขึ้นไม่เยอะแต่ปรากฏว่าเทียบกับเดือนที่สูงมันก็ยังสูงอีก
ครับ อ่า
หกเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ามันมีบางอย่างที่มัน
เออ อืม ผิดปกติอยู่
มันถูกปิดไว้อะครับแล้วมันแล้วมันก็จะเนี่ยครับมันก็จะสร้างปัญหาต่อนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ครับมีนักเศรษฐศาสตร์เขาก็บอกครับก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเฟดเนี่ยไปแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เออ ครับ อืมอืม
การดำเนินธุรกิจก็ดีการเศรษฐกิจบ้านเราบ้านเขาก็ดีเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นหมายความว่า
ใช่
คุณก็จะต้องมี ความ sophisticate ความความละเอียดลึกซึ้งในการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้
อืม ครับ
<laughs> ก็วันนี้มันไม่ทำอะไรมันขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียวพี่แล้วมันก็คิดว่าไอ้ที่เคยทำมาได้ผลเนี่ยมันจะได้ผลนะนี่ปีกว่าแล้วนะที่ขึ้นมา
ใช่ เออ ครับ
มันก็ยัง ไอ้ไอ้เงินเฟ้อ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกละเพราะว่า
เออ
สถานการณ์ของเศรษฐกิจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่เฟดเนี่ยยังใช้วิธีเดิม
อืม
แล้วก็ยังคาดหวังว่าเดี๋ยวมันจะไอ้เงินเฟ้อมันจะลงแต่โดยโดยข้อเท็จจริงคือมันไม่ลงเลยเห็นไหมครับการจ้างงานก็เต็มเลยนะครับนี่ยังไม่นับไอ้การจ้างงานวันศุกร์นะครับเขาประมาณว่ามันน่าจะเหลือสักแสนกว่าคนของจริงก็เกือบสามแสนคน
อืม อ่าฮะ โอ้
สองแสนกว่าคนค่าจ้างก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นอย่างที่พี่บวยบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับการซื้อบ้านก็ขึ้นอะไรของคุณไหนบอกไหนบอกขึ้นดอกเบี้ยมโหฬารแล้วแล้วแล้วทำไมบ้านยังซื้อขายดีอยู่นะครับทำไม
เออ เออ อืม อืม
เงินดงเงินเดือนยังขึ้นอยู่อะไรอยู่แบบเนี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าเออถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันแก้ปัญหาผิดจุดขึ้นมามันก็จะไปสร้างปัญหาตัวใหม่ขึ้นมาครับ
อืม อ่าฮะ อืม คืออย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดอ่ะก็คือว่าบอกว่าเฮ้ย วิธีการคือรูปแบบของการแก้ปัญหาเงินเฟ้อของเฟดตอนเนี้ยมันย้อนยุคกลับไปช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
สมัยพอลวอลเกอร์
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยเป็น เลขสองหลักก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววอล เกอร์เข้ามาเนี่ยวอลเกอร์ดันดอกเบี้ยขึ้นไป ยี่สิบ เลยก็คือเป็นสองเท่าของเงินเฟ้อเพื่อหยุดเงินเฟ้ออย่างกระทันหันเนี่ยและตอนนั้นใช้ได้ผล
อืม อืม
เนื่องจากว่าบริบทเศรษฐกิจของของสหรัฐเองเนี่ยกับวันนี้มันต่างกันลิบลับ
ใช่ใช่ครับ
คุณจะใช้สูตรเมื่อเมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้วมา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 แก้ปัญหาในขณะนี้เนี่ยโอ้โหมันก็พินาศสิตอนเนี้ยอ่าฮะ
ใช่ครับ
เออเออเออ